คลิปนี้นะครับน้องขอให้ทำให้หน่อยนะครับ ผมจะใช้คลิปเสียงนักคอมนะครับ อันนี้นะ จาก YouTube นะครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก ทุย
นี่เสียงนี้นะครับนี่ผมก็เอาซาวเนี้ยมานะครับ จัดการแปลงไฟล์ให้เรียบร้อย ถ่ายลงแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วผมก็เอามาลงเครื่องนะครับ นี่เป็นเสียง เค โอ เอ็ม นี่นะครับ ผม add ด้วยแป้นนี้นะ
ไม่ได้แดกกูหรอก ทุย
นี่นะครับเอาใหม่
ไม่ได้แดกกูหรอก ทุย
อ่านะครับ <laughs> อันนี้อันนี้แซมแซมแบบอะไรนะ ตามคำเรียกร้อง
<laughs> ใช่ครับผม
ไอคนนี้ครับผม
พอดีว่าเล่นตามร้านเหล้าหรือว่าเล่นแบบตามแบบว่างานอีเวนต์อย่างเงี้ยแต่แบบผมจะเอาไปเสิร์ฟกับกองชุดอะไรเงี้ยแบบตบมุกตบมุกเสริมอะไรเงี้ยครับผม
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ค่าแรงเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ครับผม <laughs> เอามาทีผมแบบจนเลย
อันนี้ครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะครับผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผมอ่ะไปละสั้นๆ
<laughs> ตัวอย่างครับผม